หยุดเรียกชื่อฉันว่านาตาย่าสักที กรุณาเรียกให้ถูกว่า นาทาเรีย ผู้ใช้เปลวไฟสีเขียวที่พร้อมจะเผาศัตรูให้มอดไหม้ โหดปะล่ะ มาดูเรื่องที่หนึ่ง skill ถ้าติดตัว คำสาปไฟ การใช้ skill ต่อเป็น combo จะสร้าง damage แรงเป็นพิเศษ ท่าที่หนึ่ง วิญญาณไฟ ยิงลูกไฟโจมตีศัตรูจากระยะไกล ลูกไฟแต่ละดวงจะช่วยฟื้นฟู mana ท่าที่สอง บอลไฟ ยิงบอลโจมตีและระเบิด ขยายใหญ่ขึ้นและทำให้ศัตรูติด slow ท่า ulti ลำแสงไฟ ยิงเลเซอร์โจมตีสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ในขณะใช้ท่านี้จะได้รับโล่และป้องกันสถานะ เรื่องที่สอง step การเล่น ตัวข้านาทาเรียคือ mage จุดเด่นคือ skill ที่ยิงไกลและรุนแรง สามารถหวังผลเก็บ kill ศัตรูได้ทุกท่า ถึงจะตัวบางตายง่าย แต่ก็สามารถสังหารศัตรูได้อย่างง่ายดายเช่นกัน ก็แค่ฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา <laughs> เริ่มต้น combo แบบง่าย เปิดด้วยท่าสองให้ศัตรูติด slow และซ้ำด้วยท่าที่เหลือ ยืนอยู่ไกลๆไว้ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง อยู่ในระยะเปิดด้วยท่าสองแล้วซ้ำด้วยท่าที่เหลือ เท่านี้ก็เก็บ kill ได้อย่างง่ายดาย <laughs> มาลอง combo ที่ยากขึ้นมาอีกสักหน่อย เปิดด้วยท่าสองเหมือนเดิม พอศัตรูติด slow ก็ฉีดเข้าไปเต็มๆ ถ้าศัตรูยังไม่ตายก็มีท่าหนึ่งไว้ซ้ำ เสร็จแล้ว cooldown ท่าสองก็จะกลับมา ยิง slow และสังหารได้อย่างต่อเนื่อง ง่ายๆ แค่ยิงท่าสองให้โดน พอศัตรูติด slow ก็ฉีดเข้าไป แค่ยืนให้ถูกที่ถูกเวลา ก็สามารถสังหารศัตรูได้ง่ายๆ จากระยะไกล <laughs> เรื่องที่สาม การออกไอเทม รองเท้าเจาะเกราะเวท คาถาเจาะเกราะเวท เพิ่มพลังเวทอย่างมหาศาล ยิงแรงแล้วต้องลด cooldown ด้วย ลด cooldown แล้วอย่าลืมการป้องกัน โจมตีแรงและต้องมีพลังชีวิตที่มากพอ เรื่องที่สี่ รูน Desolate ยิงแรงเจาะเกราะ สปิริตเพิ่มความเร็ว และ Sustain เจาะเกราะเวท พลังแฝงเซตนี้เน้นสังหารศัตรู โจมตีแรงขึ้น แลกกับโดน damage แรงขึ้น เราจะไม่ตาย เพราะศัตรูจะตายก่อน เรื่องที่ห้า ข้อควรระวัง นาทาเรียคือ mage ที่แสนบอบบาง ตำแหน่งการยืนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก รักษาระยะอย่าให้ศัตรูเข้าถึงตัวได้ แต่ถ้าโดนมันเข้าถึงตัวแล้ว ก็มีแต่จะต้องสังหารมันให้ได้เท่านั้น ข้าจะไม่ตาย เป็นเจ้านั่นแหละที่จะต้องตาย ยิงจ่อๆเนี่ยแหละ แรงสุดๆ คอมโบง่ายๆที่ฝึกฝนไม่ยาก ยิงไกลติด slow แล้วฉีด เมื่อศัตรูติด slow มันก็เป็นไปได้ยากที่จะหลบเลเซอร์ของข้า หนึ่งใน mage ที่โจมตีได้รุนแรงที่สุด อย่าคิดว่าความบอบบางนั้นเป็นจุดอ่อน แต่มันคือเหยื่อล่อให้เป้าหมายเข้ามาติดกับ หากคิดจะสังหารข้า เจ้าคงจะตายตั้งแต่ยืนอยู่ไกลๆแล้ว เพราะทุกท่าที่มีสามารถสังหารศัตรูได้อย่างง่ายดาย เมื่อสังหารศัตรูจนหมด เรื่องตีป้อมก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว Dark Slayer ทำลายบ้านมัน จบสิ้นแล้วล่ะ นอนตายกันเกลื่อน มองดูบ้านตัวเองแตกสลาย ไฟธรรมดาอาจจะเผาร่างศัตรูให้มอดไหม้ แต่ไฟสีเขียวจะเผาทำลายจนถึงจิตวิญญาณ อยากจะเล่นให้เก่งต้องเริ่มจากเรียกชื่อข้าให้ถูกก่อน จำชื่อนี้ไว้ นาทาเรีย